ครับผมวันนี้จะมาสอนการใช้งาน Bluetooth Vimoto V6 นะครับ วิธีการเปิดเครื่องก็คือกด 2 ปุ่มนี้พร้อมกัน เปิดเครื่องแล้วนะครับ เรามาเปิดตัวนี้ต่อ ไปที่ intercom กันนะครับ 2 ตัวพร้อมกัน นะครับ แล้วเรากดรูป 6 รูปนี้นะครับ ตัวเลข 6 กดก่อนตัวใดตัวหนึ่ง กดค้างไว้นะครับ จนกว่ามันจะขึ้นไฟกระพริบสีแดง ขึ้นไฟกระพริบสีแดงอย่างนี้ เราก็มากดตัวที่2ให้ขึ้นไฟกระพริบสีแดงเหมือนกัน มันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วเรากด รูปหัวก็หัวรูปหมวกกันน็อกเนี่ยครับ กดไปทีนึง แล้วนี่ครับ สังเกตว่าตัวแม่จะสลับช้า ตัวลูกจะสลับไว และรอมันจนกว่าจะเชื่อมต่อนะครับ
ตอนนี้อันไหนตัวแม่ฮะ
ตัวล่างครับพี่ ตัวแม่
อ๋อตัวล่าง
ครับผม ตัวล่างตัวแม่
นี่ฮะ
จะกระพริบช้ากว่าตัวบน
สลับชาอ๋อ
ครับผม นี่ครับ รอกันจนเชื่อมต่อนะครับ แล้วเรามาดูกันต่อ นี่คือปุ่มนี่ครับ ปุ่มข้างบนนี่คือ บวกเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับ ปุ่มข้างบน2ตัวนี้ ข้างบน2ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เหมือนกัน แล้วถ้าสมมุติจะปิดเครื่อง เราก็ กดเหมือนเดิม กด2ปุ่มพร้อมกันเหมือนกัน ถ้าจะปิดเครื่อง ขึ้นไฟแดงนะครับ แล้วก็จะดับ นี่ครับ คือการปิดเครื่อง
อืม
นี่นะครับ คือการปิดเครื่อง
ไอ้นี่คือ intercom สองเครื่อง
ใช่ครับผม
แล้วถ้าสามเครื่องทำไงอะ
3เครื่องไม่ได้ครับพี่
สามเครื่องไม่ได้เหรอ
ใช่ มันได้สูงสุดแค่2เครื่อง แล้วถ้าสมมุติจะ มันเชื่อมต่อแล้ว สมมุติเราจะ
อ่า
เปิด คือมันรู้จักกันแล้ว ต่อไป
ครับเป็นแฟนกันแล้ว
เราแค่กดใช่ กดแค่ปุ่มเดียว เรามาเปิดเครื่องกันก่อน
อืม
เปิดเครื่องกันนะครับ ทั้ง2เครื่องเลย เปิดทั้ง2เครื่องเลย เรากด รูปหัวหมวกกันน็อกเนี่ยครับ ทีหนึ่ง กดอย่างนี้ แล้วกดอีกทีหนึ่ง เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ถ้ากดแค่นี้ มันจะมีถ้าสมมุติต่อชุดไมค์กับหูฟังอยู่
อ๋อ
มันจะมีเสียง คำว่าเชื่อมต่อกันแล้วครับพี่ แค่นี้ครับผม option ใน Vimoto V6 นะครับ ตั้งเองไม่ยากครับผม ตั้งเองไม่ยาก
ครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
แล้วอย่าลืมกด Subscribe เราได้ที่ deequick Channel เพื่อติดตามข่าวสารและรีวิว gatget ใหม่ๆ ได้ก่อนใครนะครับ